นเป็นที่มาของการโดนมาตรา112นะครับการสร้างข่าวลือขนาดดังกล่าวก็ส่งผลทำให้คนพวกนี้นะก็ปรากฏว่าถูกดำเนินคดีตามกฎหมายหลบหนีไปอยู่ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นปรวินไม่ว่าจะเป็นแอนดรูไม่ว่าจะเป็นสมศักดิ์เจียมธีระสกุลนะครับอย่างไรก็ตามการถแถลงข่าวของการถแถลงการของสำนักพระราชวังเนี่ยก็คงชัดเจนซึ่งพระองค์ก็รักษาตัวนะครับอาการก็น่าจะดีขึ้นแล้ะ ะะก็รอดูการแถลงการครั้งต่อไปแล้วกันสิ่งนี้ผมมาเล่าให้ฟังเรื่องของข่าวลือที่เกิดขึ้นจากคนเหล่านี้บางส่วนถูกบางส่วนไม่ถูกไปขยายความในสิ่งที่ผิดนะฮะเราคนไทยที่รักชาติาศาสนาพระมหากษัตริย์ก็ควรจะได้รับข้อได้จริงโดยมีหลักที่เรียกว่าพึงเอาชนะคำมดเท็จด้วยการพูดความ สวัสดีครับมาพบก,กับผมเทืดศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววีหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับข่าวลือที่เกี่ยวข้องกับพระอ,องค์ผาเริ่มต้นที่มาที่ไปมันเป็นอย่างไรนะครับผมจะมาเล่าให้ฟังแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่ก,บบกร,บระวกบวนการสังเคราะห์กัน แถลงการสำนักพระราชวังเรื่องสมเด็จพ,พระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพรชรก,กิติยาภานาเรนทิราเทพพยววีกรม,มหลวงราชสันนิเสิริพั์มหาวชระราชธิดาทรงพระประชวรเมื่อวันที่14 ธันวาคมพุทธศักราช2565เวลา18นาฬิกา20นาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพพยวดีกรม,มหลวงราชสารินีสิริพัฒมหาวัชระราชธิดาทรงทำการฝึกสุนัขทรงเลี้ยงที่จะเข้าแข่งขันสุนัขใช้งานตามมาตรฐานสากลในรายการ Thailand Working Dog Championship by Royal Thai Army 2022ระหว่างวันที่10ถึง19ธันวาคมพุทธศักราช2565 ณสนามฝึกกองพันสุนัขทหารอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาในระหว่างที่ทรงทำการฝึกทรงมีพระอาการประชวนหมดพระสติด้วยพระอาการทางพระหัตถ์ไทยคณะแพทย์ประจำพระองค์จึงได้เชิญเสด็จไปประถมพยาบาลณโรงพยาบาลปากช่องนานาพระอาการประชวนคงที่ในระดับหนึ่งจากนั้นได้เชิญเสด็จประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งเข้ารับการรักษาพระองค์ณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาติไทยเพื่อถวายการตรวจพระวรากายอย่างละเอียด และประทับรักษาพระองค์ต่อไปจึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง15ธันวาคมพุทธศักราช2565ในเชิงปรากฏการณ์ก็มีการถแถลงการออกมาจากสำนักพระราชวังก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้นแอนดรูว์แมกเกอร์นะฮะอดีตผู้สื่อข่าวรอยเตอร์ uters, นะฮะซึ่งถูกพดหอกจากรอยเตอร์เนี่ยก็ปรากฏว่าได้มีการโพสต์ข้อความเป็นภาษาอังกฤษขึ้นมา ต่อมาสมศักดิ์ GMT พระสกุลซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามมาตรา1นึ่งสองหลบหนีไปอยู่ในประเทศฝรั่งเศสแอนดู <Andrew S 2> ก็เป็นผู้ต้องหา1นึ่งสองเหมือนกันนะก็ปรากฏว่าได้โพสต์ข้อความนะบ,บอกว่าโอ้องพาหมดสตินะถูกนำส่งยังโรงพยาบาลน,นะครับต่อมาประวินนะซึ่งเป็นแก๊งรุมเจ้าไว้แหละนะฮะ โดนมาตรา1นึหลายคดีโดนพรบอรคอมพิวเตอร์หลายคดีก็โพสต์ข้อความประมาณนะครับรอยข่าวลือนะเรื่องของการสวรรคตของพระองค์พาทําให้ประชาชนคนไทยแตกตื่นกันปนจุนมากตกลงมันเป็นอย่างไรกันแน่ในเชิงงานสังเคราะห์ในระยะแรกๆก็มีทั้งผู้เชื่อไม่เชื่อนะะโดยส่วนใหญ่ก็เป็นข่าวลือที่เกิดขึ้นมาจากแก๊งเนี่ยนะคนก็จะไม่เชื่อเท่าไหร่ ครับผมได้มีการตรวจสอบตั้งแต่ต้นนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะหลังจากที่มีข่าวนี้ออกมาว่าจริงหรือเปล่าเพราะที่ผ่านมาแก๊งเนี่ยชอบปล่อยข่าวนะครับจริงๆก็เหตุการณ์เกิดตั้งแต่วันที่16นะครับเดือนธันวาคม18นาิกา20นาทีฮะบางคนบอกเขาบอกว่าปล่อยข่าวว่าเอาสุนัขประจุมเร่งไม่ใช่ฮะพระองค์กำลังเอาสุน,นัขนะฮะไปทำการฝึกนะฮะเพื่อที่จะเข้าทำการแข่งขัน Thailand Working Dog Championship by Royal Thai Army 2022ไม่ใช่จูงสุนัขไปเดินเล่นนะ,ะไปฝึกนะฮะแล้วก็มีพระอาการทางพระไทยนะ,ะคือใจเนี่ยหัวใจเนี่ยนะฮะก็เลยนำส่งยังโรงพยาบาลน,นะฮะมีอาการหมดสตินะ,ะแล้วก็ส่งยังโรงพยาบาลแล้วก็ต่อมาก็ย้ายนะะทางเฮลิคอปเตอร์รักษาพระองค์ที่โรงพยาบาลจุฬา ต่อมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็พระราชินีเสด็จบำเรินไปเยี่ยมอาการก็เริ่มดีขึ้นนะฮะเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะมาโดยตลอดแหละนะฮะสังเกตไหมฮะกลุ่มที่ต่อต้านสถาบันพระมาหากษัตริย์เนี่ยนะฮะของประเทศไทย,ยของกลุ่มนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเด็กไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงนะครับไม่ว่าจะเป็นคนมีอายุในราชวงศ์เนี่ยนะครับ พอเกิดเหตุอะไรขึ้นกันแล้วแต่นะก็จะพยายามสร้างเขาลือปั่นเขาลือเยาะเย้ยโจมตีใส่ร้ายป้ายสีจนเป็นที่มาของการโดนมาตรา1นึนะครับการสร้างเขาลือสนะดเดกล่าวก็ส่งผลทำให้คนพวกนี้นะก็ปรากฏว่าถูกดำเนินคดีตามกฎหมายหลบหนีไปอยู่ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นประวินไม่ว่าจะเป็นแอนดรูไม่ว่าจะเป็นสมศักดิ์จียมทีระสกุล นะครับอย่างไรก็ตามการถแถลงข่าวของการถแถลงการนะฮะของสํานักพระราชวังเนี่ยก็คงชัดเจนนะฮะซึ่งพระองค์ก็รักษาตัวนะครับอาการก็น่าจะดีขึ้นละนะฮะก็รอดูการถแถลงการครั้งต่อไปแล้วกันสิ่งนี้ผมมาเล่าให้ฟังเรื่องของข่าวลือฮะที่เกิดขึ้นจากคนเหล่านี้บางส่วนถูกบางส่วนไม่ถูกไปขยายความในสิ่งที่ผิดนะฮะเราคนไทยที่รักชาติศาสนา,าพระมหากษัตริย์ก็ควรจะได้รับข้อเท็จริง โดยมีหลักที่เรียกว่าพึงเอาชนะคํามดเท็จด,ด้วยการพูดความจริงขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อกัอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทอศักดิ์จมกิตวัฒนาสวัสดีครับ ฝัในใฝนฝันอันเหลือเชื่อขอสู้สึกทุกเมื่อไม่หวั่นไหวขอทนทุกข์รุกรมโรหมกายใจ ฟันพ้องไผ่ด้วยใจทะนงจะแนวแน่แก้ไขในสิ่งผิดจะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยพง ทองหลังองค์พระปฏิมาไม่ทอทอยคอยสร้างสิ่งที่ควรไม่เรรวนเพราวะว่าหวังคิดกังข้อ ไม่เครื่องแค้นน้อยใจในโชคชะตาไม่เสียดายชีวิตไทยสิน คนใส่เพื่อนคนทองานานเท่าใดยังมั่นใจรักชาติองอาจครั้น มนุษย์ยอมจะดีกว่านี้แน่เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้แม้ถูกยันคงยืนหยัดสู่ไปไฟประจันยอมอ้า สันก็พระปองเกิด้องไทย